สวัสดีค่ะวันนี้เรามา ล้างรถนะคะ วันนี้เรามาที่ล้างรถเป็น car care นะคะที่สำหรับ self service นะคะ washing service ก็คือล้างด้วยตัวเองนะคะบริการตัวเองก็จะมี ที่หยอดเหรียญให้นะคะ เราสามารถที่มาล้างโดยที่ไม่ต้องนำอุปกรณ์อะไรมาเลยนะคะ ก็จะมีอยู่6ล็อกนะคะสำหรับ ผู้ที่สามารถใช้บริการ ค่ะสำหรับตอนนี้เราเลือกล็อกที่2นะคะ นี่ตรงล็อกที่2ก็จะมีสำหรับช่องหยอดเหรียญนะคะเป็นตู้ ช่องที่1ก็ฉีดน้ำฉีดโฟมแล้วก็ เป่าลมนะคะ ก็จะใช้เหรียญ10นะคะสำหรับการเติม เดี๋ยวเราจะลองทำให้ดูนะคะนี่ก็มาทำเป็นครั้งแรกเหมือนกันสำหรับของเรานะคะ เรามาเทสดูค่ะนี่ก็จะเป็นสายยางที่เสียบน้ำก็จะมีหัวฉีดให้นะคะ นี่ แล้วก็สายโฟมก็อยู่ฝั่งขวามือนะคะ สายโฟมสาย ลมนะคะเอาไว้สำหรับเช็คลมหรือเติมลม ลมนี่ก็ไม่แน่ใจนะคะ ก็เดี๋ยวเราลองใช้ดูนะคะ นี่เขาก็มีอุปกรณ์ให้ในถังก็จะมีพวกแปรงนะคะพวกแปรง แล้วก็มีผ้านะคะผ้าชามัวไว้สำหรับเช็ดหรือว่าเอาไว้ซับน้ำนะคะ นี่ทุกตู้ก็จะเหมือนกันนะคะมีอุปกรณ์เหมือนกันหมดทุก ตู้นะคะ แล้วก็จะมีตู้ที่ไว้สำหรับดูดฝุ่นนะคะ ดูดฝุ่นก็จะเป็น เครื่องเฉพาะนะคะหยอดเหรียญแยกต่างหากนะคะ การใช้งานก็ใช้เหรียญ10หยอดเหมือนกันนะคะ แล้วก็ บริเวณใกล้เคียงกันก็จะมีก๊อกน้ำ ค่ะโอเค นี่ ก็สำหรับเครื่องดูดฝุ่นนี้ก็จะมีอยู่2ตู้นะคะ2เครื่อง เพราะฉะนั้นถ้าใครจะดูดฝุ่นด้วยนะคะก็ต้องเลื่อนรถมา ช่องที่เขามีเครื่องดูดฝุ่นนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะ ไปทำการแลกเหรียญนะคะ ซึ่งถ้าใครไม่ได้มีเหรียญสำหรับที่จะมาหยอดเหรียญนะคะ หรือไม่ได้เตรียมมาก็จะมี จุดไว้สำหรับหยอดเหรียญ แล้วก็มีบริการมีป้ายให้นะคะ มีป้ายบอกวิธีการใช้งานของเครื่องนะคะ ขั้นตอนการใช้งานยังไง นี่นะคะ ก็มีขั้นตอนการดูดฝุ่น การใช้น้ำใช้อะไร หยอดเหรียญ บอกให้โดยละเอียดนะคะ หรือว่าถ้าเกิดมีปัญหาหรือเครื่องขัดข้องอะไร เขาก็จะมีเบอร์โทรไว้ให้เราโทรไว้ติดต่อ ในส่วนของเจ้าหน้าที่นะคะ ค่ะ นี่ก็เป็น เครื่องหยอดเหรียญนะคะ ก็จะอยู่บริเวณข้างหลังนะคะ ซึ่งอยู่ติดกับห้องน้ำนี่เห็นไหมคะ เราทำให้เราสะดวกดีนะคะ คือบางทีเรารีบมาแล้วเราก็ไม่ได้ทันที่จะเตรียมเหรียญหรือว่าไม่ทันจะแลกนะคะ แล้วก็สามารถใช้แบงค์ที่เรามีนะคะ แลก แล้วก็สอดได้ตรงนี้เลยนะคะ เขารับสูงสุดที่ รับสูงสุดได้ถึง แบงค์พันเลยนะคะ ตอนนี้เราเหรียญใส่แบงค์20เข้าไปนะคะ รอเหรียญออกมาก็จะเป็นเหรียญ10นะคะ คิดว่าต่อตู้ก็ ต่อคันถ้ารถเล็ก ก็น่าจะใช้อยู่ประมาณ 30 ถึง 40 ก็ไม่น่าจะเยอะเกินกว่านี้นะคะ ก็คิดว่าถ้าต้องสะอาดมันแล้วแต่ความสกปรกของรถนะคะ แต่วันนี้รถเราก็ค่อนข้างที่จะมอมแมมเยอะหน่อย เราก็เลยถือโอกาสที่จะมาลอง ใช้เครื่องล้างดูแบบ self-service นะคะ โอเคค่ะ เราจะเริ่มหยอดเหรียญนะคะ หยอด ขั้นตอนแรกก็คือหยอด น้ำนะคะ เปิดน้ำ โอเคค่ะ ฉีดน้ำเสร็จแล้วก็ ต่อไปก็จะเป็น โฟมนะคะ อันนี้เราก็ ฉีดน้ำให้ทั่วโดยหยอดเหรียญ10ไปนะคะ 1เหรียญนี่ก็ถือว่า ฉีดได้ทั่วทั้งคันแล้วนะคะ ก็ยังไม่หมดนะคะ นี่ก็ยัง น้ำก็ยังคงวิ่งอยู่นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเราจะไม่ค่อยเข้าใจอะไรก็ให้เจ้าหน้าที่หรือว่าให้ พนักงานที่เขาดูแลอยู่ที่นี่ช่วยเรา ช่วยบริการหรือ แนะนำเราอีกทีนะคะ เพราะว่านี่ก็มาเป็นครั้งแรก แต่สำหรับน้ำก็ยังไม่หมดนะคะ เราก็กดฉีดไปเรื่อยๆ โอเคค่ะ แล้ว ขั้นตอนที่2นะคะ ขั้นตอนที่2เราก็ฉีดโฟมนะคะ นี่ ฉีดโฟม ซึ่งน้ำของเราก็ยังไม่หมดนะคะ ก็ยังคงมี ตัวเลขวิ่งเหลืออยู่นะคะสำหรับใครที่มากันหลายคนเขาก็มีที่นั่งพัก ที่นั่งรอลูกค้าให้นะคะนั่งพักนะคะ บริเวณก็กว้างนะคะอยู่ติดถนนอยู่โซนในเมืองนะคะส่วนมาก ที่จะเป็นล้างรถ เขาก็จะมีเป็นจุดในเมืองนะคะ เพื่อความสะดวกของ ลูกค้าก็สามารถ ที่จะนั่งรอได้มีพัดลมมีอะไรให้นะคะ ก็ เริ่มเช็ดทำความสะอาดกันไปนะคะก็คงใช้เวลาประมาณ 10 นาทีนะคะ 10
ตอนนี้ก็ ถูนะคะโฟมที่เราหยอดเหรียญไปก็ ถือว่าทำความสะอาดได้เกือบทั้งคันนะคะสำหรับหยอดเหรียญ10นะคะตอนนี้เราก็จะ ทำการล้างโฟมนะคะก็ รู้สึกว่ามันจะตัดนะคะ น้ำเขาก็จะมีเวลาที่กำหนดนะคะถ้าเราไม่กดใช้มันก็จะตัดอัตโนมัตินะคะเพราะฉะนั้นเราจึงต้องหยอดเข้าไปใหม่นะคะ ตอนแรกที่เราหยอดไปเหรียญ10ไป1เหรียญก็คือ เราใช้น้ำไม่หมดนะคะแต่ตอนนี้มันตัดไปแล้วเราก็ต้องหยอดเพิ่มใหม่อีกนะคะ ก็หยอดไปอีก1เหรียญก็เพิ่มไป สำหรับการล้างโฟมนะคะ คิดว่าเบ็ดเสร็จที่เราทำก็จะอยู่ ทั้งล้าง และโฟม ก็ไม่เยอะมากนะคะ อยู่ตอนนี้เราหยอดไปแล้วที่30เรามาหยอดเครื่องดูดฝุ่นนะคะตอนนี้ หยอดเครื่องดูดฝุ่นดู ปรากฏว่า มันเสียนะคะ ผมว่าหยอดแล้วหยอดอีกมันก็ไม่ลง นี่ รู้สึกมีความพยายามกัน นี่ เขาก็จะมีคู่มือการใช้ติด ข้างตู้นะคะทุกเครื่องนะคะ แต่ว่าถ้าเครื่องไหนที่เสียก็จะมีไฟ ก็จะไม่ติดหรือจะไม่กระพริบหนุนตู้นี้นะคะเนี่ยเราหยอดลงไปแล้วมันก็ไม่ขึ้น เราก็ ลองไปเดินสำรวจดูตู้อื่นดูนะคะ ตู้นี้ก็ไฟวิ่งวิ่งวิ่งเหมือนกันไม่แน่ใจว่าจะ ติดไหม ท่าทางว่าจะเสียเหมือนกันนะคะ เพราะว่า ตัวจอ ไม่ขึ้นนะคะวิ่งวิ่ง วนเวียน ก็เนี่ยค่ะ เราก็ต้องสังเกตดูนะคะ เพราะว่าบางทีการใช้งานที่หนักเกินไปมันก็อาจจะทำให้แบบ อุปกรณ์หรือว่าเครื่องชำรุดนะคะ โอเคค่ะ เราก็คงไม่ได้ดูดฝุ่นนะคะ แล้วก็คงจะจบที่ ล้างทำความสะอาดสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ